สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมถุน ถือได้ว่าเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือคนคู่ ชาวราศีนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่อ่อนไหว และเป็นคนขี้สงสัยช่างซักถามนะครับ ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจเต็มไปหมด และมีความชำนาญเป็นอย่างมากในการเข้าสังคมชาวราศีเมถุนนะครับ เป็นนักแสดงออกถึงจุดยืน ถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างอย่างเปิดเผย และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมาก ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่า ท่านกำลังเผชิญหน้ากับคนแบบไหนลักษณะแบบไหนของชาวราศีนี้อยู่นะครับ เพราะเขามีหลายด้าน และชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม ชอบการแต่งกายชอบการสื่อสารนะครับ เขาเป็นคนที่พร้อมจะสนุกในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นคนเคร่งขรึมหรือเอาการเอางานเป็นอย่างมากได้เช่นกันนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์มาทำคลิปเพื่อเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่ออะไรกับท่านบ้างในช่วงสามเดือนก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เอาละครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าคลิปแบบนี้เป็นเพียงคลิปสุ่มภาพรวมนะครับ เพื่อดึงพลังงานดีๆ ไม่ใช่คลิปดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็ขอให้เก็บแต่พลังงานดีๆนะครับ กลับไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เพื่อเช็คพลังงานก่อนนะ ว่าวันนี้พลังงานจะออกมาแบบไหน ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหานะ ขอให้เช็คพลังงานตัวเองว่าตรงไหม ถ้าตรงก็เข้าไปรับฟังเนื้อหาต่อนะครับ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้วันนี้ มันเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะครับ มันเป็นพลังงานความหวัง มันเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ทีนี้อาจารย์ขอขยายความนะ พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้มันเป็นพลังงานแห่งการเกิดใหม่ หลายๆท่านนะครับในอดีตที่ผ่านมามันผ่านความเจ็บปวดมาเยอะแล้วนะครับ ผ่านความล้มเหลวมาเยอะแล้ว มีหลายท่านนะที่ขึ้นมาคือเพิ่งจะผ่านความเป็นความตายมาเช่น ผ่านจาก อะไรที่ เราเคยรักเคยหวงมากที่สุดที่มันเจ็บปวดทรมานต้องทนคิดถึงมากที่สุดแต่ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้ว หรือใครหลายๆคนนะครับเคยตกงานเคยล้มละลายแต่มาถึงวันนี้ก็ทำใจได้แล้วว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คือพลังงานจะมาประมาณนี้ในวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามพลังงานที่ท่านขึ้นมาที่ท่านอยากจะสื่อวันนี้คือ ท่านอยากจะให้กำลังใจนะว่า อยากให้ตัวคุณนะครับมีพลัง ให้มากกว่านี้คือตอนนี้คือเริ่มมีพลังก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก่อนสิ้นปีนี้คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณใจฟู นะครับนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่ท่านอยากจะสื่อในวันนี้นะครับอาจารย์ไม่ขอเอ่ยพระนามนะ นะครับว่าเป็นพระองค์ไหนบ้างก็คือให้ท่านรู้ว่าเออ ท่านบูชาองค์ไหนอยู่ก็คือองค์นั้นแหละนะครับที่พลังงานขึ้นมาว่า สื่อให้คุณมีกำลังใจนะครับทีนี้ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ ขอให้ตั้งใจและใส่ใจ อย่าคิดถึงแต่อดีตที่มันผิดพลาดอย่าคิดถึงแต่อะไรที่มันล้มเหลว ให้คิดว่าไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราไปจีรังแม้แต่ร่างกายเราเอง อย่าเอาเวลาอย่าเอาพลังงานไปเสีย เปล่าๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่มันผ่านมาแล้วเช่น ก็ยังเศร้าเหงาหงอยยังเสียใจอยู่ในอดีตที่ฉัน ที่คุณเคยรวยเคยหาเงินได้เดือนหนึ่งหลายๆแสนหลักล้านแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยรถก็ไม่มีเดินยึดบ้านก็ไม่มีเดินยึด อายเพื่อนอายครอบครัวอายพี่อายน้องไม่กล้าสู้หน้าใครไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะครับนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกว่าอย่ายึดติดกับวัตถุสิ่งของนะครับทุกอย่างมันมีเวลาของมัน มันมาได้มันก็ไปได้ เหมือนเช่นที่คุณเคยมี และมันก็หายไป และวันนี้ท่านอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับว่าเมื่อมันไปได้มันก็ต้องกลับมาใหม่ได้ มันอาจจะเป็น สิ่งที่กลับมาแล้วทำให้คุณมีความสุขสิ่งที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนี้นะครับมันคือความหวังมันคือโอกาสมันคือ สิ่งดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่คุณอาจจะเจองานที่ใช่ หรือเจออะไรที่มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องเดินตามเส้นทางที่คุณอยากจะเป็นและคุณจะมีความสุขจริงๆหลายๆคนนะเคยเป็นพนักงานประจำเขานะครับ โดนไล่ออกจากงานเสียเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกเฟลไม่อยากทำอะไรต่อและอายเพื่อนทั้งๆที่แบบเราก็ทำงานดีทำไมอยู่ๆโดนไล่ออกจากงาน อะไรเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า กัลยาณมิตรหรือตัวท่านนะครับได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีสติแล้วตั้งจิตตั้งใจนะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านดลบันดาลให้ตัวคุณนะครับจงมีความคิดไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับและอย่างหนึ่งสำคัญเลยพลังงานขึ้นมาวันนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านอยากให้คุณนะครับ ทำอะไรก็ตามนะครับให้มีความมุ่งมั่นให้มีความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะทำและคิดถึงความสำเร็จปลายทางจริงๆอย่าทำเล่นๆให้รักให้ทำแล้วคิดถึงว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะก่อประโยชน์ให้กับสังคมมันจะก่อประโยชน์ให้กับคนรอบข้างมันจะก่อประโยชน์ให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากสิ่งนี้แหละไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำช่อง YouTube การทำมาค้าขายอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านจะช่วยหนุนนำทำให้คุณมีชะตาที่ดีขึ้นนะครับนี่ก็คือถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกครั้งนะครับท่านอยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อว่า มันก็ท้อมานานแล้วนะเป็นครึ่งปีเป็นปีแล้วนะ ท่านอยากให้คุณลุกขึ้นมารักตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วเพราะท่านพร้อมที่จะ support คุณนั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นพลังงานดีๆที่อาจารย์สุ่มได้วันนี้เอามาฝากกันนะครับตามที่บอกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้หรือใครอยากดูดวงเป็นรายเดือนก็จะมีคลิปแยกเป็นหัวข้อเป็นรายเดือนไปอันนั้นก็ไปไล่ดูนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรฟังมาถึงตรงนี้แล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีกำลังใจช่วยเติมกำลังใจให้ท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าฟังแล้วรู้สึกดียิ้มได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของคุณนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตขึ้นมาสักนิดมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาก่อนสิ้นปีนี้ขอให้ผ่านพ้นสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันทำให้อึดอัดใจนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ